ทำเรื่องผ่อน ศูนย์เปอร์เซ็นต์ สาม เดือนกับแอป uchoose นะครับ บัตรเครดิตกรุงศรี First Choice นะครับ ไปดูกันเลยครับ เพื่อนๆใครที่ใช้ บัตรนะครับ บัตรเครดิตของธนาคารกรุงศรีหรือว่า First Choice นะครับ เขาก็จะมีแอปนะครับ ชื่อว่าแอป uchoose ก็คือแอปนี้นะครับ วันนี้ก็คือเราจะทำเรื่องผ่อน ศูนย์เปอร์เซ็นต์ สาม เดือนกับตัวบัตรเองนะครับ ในกรณีที่ร้านนะครับ หลายๆร้านเขาไม่ได้ร่วมรายการทำโปรผ่อน ศูนย์เปอร์เซ็นต์ ให้เราใช่ไหมครับ เราก็สามารถรูดเต็มจำนวนนะครับ แล้วก็มาทำเรื่องผ่อนกับบัตรนะครับ ของกรุงศรีแล้วก็กรุงศรี First Choice ได้เหมือนกันนะครับ ซึ่งผมทำบ่อยมากๆนะครับ แล้วก็ เอ่อ มันจะมีข้อจำกัดก็คือถ้าทำเรื่อง ศูนย์เปอร์เซ็นต์ สาม เดือนเนี่ย เราจะไม่ได้แต้มนะครับ เพื่อนๆต้องเวทให้ดีว่าต้องการแต้มไหม หรือว่าต้องการ ศูนย์เปอร์เซ็นต์ สาม เดือนนะครับ ซึ่งผมไม่ได้สนใจเรื่องแต้มเลยนะครับ ผม ศูนย์เปอร์เซ็นต์ สาม เดือนอย่างเดียวเลยนะครับ มา มาดูกันนะครับ ผมแคปหน้าจอไว้ นี่ครับ ขั้นตอนแรกนะครับ ก็คือเพื่อนๆก็สามารถรูดไปเลยนะครับ รูดเต็มจำนวน แล้วก็ เอ่อ เข้ามาทำเรื่องผ่อน ศูนย์เปอร์เซ็นต์ สาม เดือนกับบัตรนะครับ ซึ่งส่วนใหญ่อะมันจะมี สาม เดือน แต่ถ้าเกิน สาม เดือนเนี่ยก็จะมีดอกนิดหน่อยนะครับ เพื่อนๆต้องเวทน้ำหนักให้ดีนะครับ ซึ่งปัจจุบันเนี่ย เอ่อ ทางธนาคารแห่งประเทศไทยนะครับ เขาฝากเตือนนะครับ เอ่อ สำหรับพวกผมเนี่ยที่เป็นอินฟูทำเรื่องสายการเงินใช่ไหมครับ เขาก็อยากให้ขึ้นคำเตือนหรือว่าบอกเอาไว้ในคลิปนะครับ ก็คือ เอ่อ ถ้าจะทำบัตรเครดิตเนี่ย เพื่อนๆต้องคำนึงถึงอะไรบ้าง เอ่อ เรื่องของการใช้คืนนะครับ ก็ให้รูดใช้เท่าที่จำเป็นนะครับ ถ้าไม่จำเป็นก็ไม่ต้องใช้นะครับ อย่าฟุ่มเฟือยแล้วก็สามารถที่จะผ่อนนะครับ เต็มจำนวนได้นะครับ มันจะมีผ่อนสองแบบ เต็มจำนวนกับขั้นต่ำนะครับ ขั้นต่ำเนี่ย ถ้าเพื่อนๆไปเลือกนะ มันจะผ่อนไม่หมดสักที เพราะว่ามันจะไปผ่อนดอกเบี้ยที่มันเพิ่มขึ้นด้วยนะครับ เราต้องเลือกผ่อนเต็มจำนวนนะครับ เท่านั้นนะครับ ผ่อนเต็มจำนวนตามที่เขากำหนด แป๊บเดียวมันก็หมดแล้วนะครับ หรือไม่ก็ทำเรื่อง ศูนย์เปอร์เซ็นต์ แบบผมเลยนะครับ จบ จบ จบไปนะครับ เราอ่ะมาที่ตรงนี้ครับ บัตรบัญชีนะครับ มาดูบัตรเราก่อนนะครับ อันนี้หน้าแรกนะครับ แล้วก็มาที่บัญชีเนาะ กดเข้าไปปุ๊บ มันก็จะเด้งไปหน้าของบัญชีนะครับ เนี่ยเด้งมาหน้านี้นะครับ ก็จะเป็นบัตรเครดิตของผมนะครับ นี่ก็จะเป็นเลขนะครับ แล้วก็วงเงินที่เหลืออะไรก็ว่าไปนะครับ จำนวนเนี่ยก็แล้วแต่ใบของเพื่อนๆว่าจะได้ยอดเท่าไหร่นะครับ ของผมประมาณนี้นะครับ แล้วก็เพื่อนๆก็ไปที่แบ่งนะครับ ชำระรายเดือนตรงนี้นะครับ กดเข้าไปครับ กดปุ๊บ ก็จะเด้งไปหน้าแบ่งชำระนะครับ ก็จะมีให้เลือกไหมครับ ศูนย์เปอร์เซ็นต์ สาม เดือนนะครับ อ่า แล้วก็ดอกเบี้ยพิเศษก็คือถ้าอยากได้สัก หก เดือนขึ้นไปอะไรแบบเนี้ย มันก็จะมีให้เลือกเพิ่มนะครับ แต่ว่าเสียดอกนะฮะ แต่ว่าถ้าจะเอาไม่เสียดอกเนี่ย ศูนย์เปอร์เซ็นต์ สาม เดือนเท่านั้นนะครับ ก็กดเข้าไปปุ๊บ พอกดเข้าไปเด้งมาหน้านี้ครับ หน้าเลือกรายการชำระนะครับ เราก็เลือกว่า อ่า ของผมเนี่ยมีรายการเดียวนะครับ ห้าพันเก้าร้อย ใช่ไหม เออ ก็ผมเพิ่งจะซื้อประกันรถยนต์ไปที่ทำคลิปไปก่อนหน้านะครับ เนี่ยก็ขึ้นจำนวนมาก็กดเลือกเลยครับ เลือกทั้งหมดก็ได้นะครับ แล้วก็ถัดไปนะครับ มันก็จะเด้งไปหน้าต่อไปนะครับ เด้งมาหน้านี้ครับ หน้าตรวจสอบข้อมูลนะครับ ก็จะมีหนึ่งรายการที่ผมเลือกนะครับ ยอดทั้งหมด แล้วก็จะขึ้นว่าเราเลือกเป็น สาม เดือนนะครับ ศูนย์เปอร์เซ็นต์ แล้วก็เดือนหนึ่งชำระเท่าไหร่อ่ะ ชำระ หนึ่งพันเก้าร้อยเก้าสิบเก้า นะครับ แปดจุดแปดสาม แล้วก็วันชำระงวดแรกวันที่หนึ่งเมษายนนะครับ อ่ะ แล้วก็มียอดเต็มจำนวนเนี่ย เห็นไหมที่ผมบอกอ่ะ ยอดเต็มจำนวนนะครับ ยอดขั้นต่ำนะครับ ให้เราเอาเต็มจำนวนนะครับ ขั้นต่ำเนี่ย ถ้าไม่จำเป็นก็ไม่ต้องไปยุ่งนะครับ ให้ชำระเต็มจำนวนนะครับ แล้วก็วันครบชำระนะครับ สาม สาม เห็นไหมครับ วันที่สามเดือนสามนะครับ โอเค ตามนั้น แล้วก็ยืนยันได้เลยนะครับ กดปุ๊บ มันก็จะให้เรายืนยันนะครับ แล้วก็กดยืนยันนะครับ กดยืนยันปุ๊บ เรียบร้อยครับ ก็จะขึ้นรายการแล้วนะครับ ว่าเราทำเรื่องอะไรยังไงบ้างนะครับ แล้วก็มีแมสเสจเข้ามานะครับ เรียบร้อยก็กดเสร็จสิ้น ก็เข้าระบบเรียบร้อยนะครับ ง่ายมากๆ ทำในแอป แต่ว่าถ้าเป็น First Choice นะครับ เขาจะขั้นต่ำอยู่ที่ สามพัน บาทนะครับ รูดเท่าไหร่ก็ได้นะเพื่อนๆ รูดครั้งละ ห้าร้อย ครั้งละกี่ร้อยก็ได้นะครับ แต่ว่ารวมกันต้อง สามพัน ขึ้นไป มันถึงจะสามารถกด ศูนย์เปอร์เซ็นต์ สาม เดือน มันถึงจะขึ้นในระบบนะครับ มันถึงจะขึ้นข้อมูลนะครับ ถ้าไม่ได้ขึ้นว่า ศูนย์เปอร์เซ็นต์ สาม เดือนเนี่ย มันจะไม่มีให้เลือกนะครับ ต้อง สามพัน บาทขึ้นไปนะครับ ก็ในระหว่างที่มันยังไม่ตัดยอดนะ เพื่อนๆก็สามารถที่จะใช้ใช้ใช้จนมาครบ สามพัน เนี่ย แล้วก็กดเป็น ศูนย์เปอร์เซ็นต์ ได้เลยนะครับ สาม เดือนนะครับ แต่ถ้ามันเลยวันตัดเนี่ยก็จะไม่ได้นับนะครับ เพื่อนๆต้องคำนวณให้ดีว่าบัตรตัดเมื่อไหร่อะไรยังไงนะครับ โอเค ฝากไลค์ ฝากแชร์ ฝากติดตามด้วยนะครับ แล้วก็ช่องทางการสนับสนุนผมนะครับ สามารถกดสนับสนุนผมได้เลยนะ นี่ เพื่อนๆสามารถดูที่ใต้คลิปนะครับ ผมแปะลิงก์ Affiliate โปรแกรมไว้ที่ผมทำกับเขานะครับ ก็จะมีหลากหลายแบรนด์เลยนะครับ ก็เลื่อนลงมา ถ้าเด่นๆเนี่ยก็จะเป็น หมวดการเงินนะครับ ก็จะมีพวกสมัครบัตรเครดิต สินเชื่อบ้านนะครับ หรือว่าสินเชื่อรถยนต์อะไรประมาณนี้นะครับ ซึ่งเขาให้ผมขึ้นคำเตือนแล้ว ธนาคารแห่งประเทศไทยอยากให้เราขึ้นคำเตือนนะครับ ได้เลยนะครับ ผมว่าก็ดีนะ ขึ้นคำเตือนไว้ ก็คือใช้นะครับ เท่าที่จำเป็นแล้วก็ชำระคืนเต็มจำนวนนะครับ เต็มจำนวนนะ อย่างที่ผมบอกไป เพราะอะไร เพราะว่าจะได้ไม่เสียดอกเบี้ย สิบหกเปอร์เซ็นต์ ต่อปีนะครับ หรือนะครับ เงื่อนไขเป็นไปตามที่ธนาคารนั้นๆกำหนดนะครับ เข้าใจไหมเพื่อนๆ ก็คือถ้าแบบไปจ่ายขั้นต่ำอ่ะ มันไม่หมดสักทีอย่างที่ผมบอกนะครับ สูงสุดเนี่ยมันก็ สิบหกเปอร์เซ็นต์ ก็ค่อนข้างเยอะนะ ถ้าเทียบกับผมเนี่ยที่เอา ศูนย์เปอร์เซ็นต์ เนี่ยคนละเรื่องเลยนะครับ อ่า เพื่อนๆเลื่อนลงมาก็จะมีอีก มีพวกซื้อ อ่า อุปกรณ์กีฬานะครับ ซื้อคอม ซื้อมือถือแบรนด์ดังๆนะครับ เก็บคูปองส่วนลดส่งฟรี Shopee Lazada Power Buy นะครับ เอ ไอ เอส Studio เซเว่น Lenovo ซื้อหนังสือก็จะมีพวก เอ ไอ เอส เอ้ย ขออภัยครับ ซื้อหนังสือก็จะเป็น บี ทู เอส ซี เอ็ด นะครับ มี ทิป ดอท คอม Makro นะครับ Big C นะครับ ใครอยาก เอ่อ ช้อปปิ้งห้างดังออนไลน์ก็มีนะครับ แล้วก็เก็บคูปอง Shopee Lazada นะครับ โอเค